โอ้ย
หาแนวกินแลงพี่น้อง คลิปนี้ ไปย่างไวๆให้ทันลุง
กำลังเขียว
ค่ำมาก็หาแนวกิน อยู่บ้านนอกเราก็ยังมีไข่แต่ว่ามีผักมีหญ้าเก็บกิน อิหยังล่ะ หึ อีเกิ่งอีเมิง
นี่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 
โอ้ใบไผ่ใบใบกล้วยสิอิหยัง
มันจะกินน้ำนะ
<laughs> โอ้มันจะกินหนอน โอ้มันมันพันเขา
ต้องทางเขา
ใบกล้วยมันอยากกินหนอนเพิ่นว่า
กล้วยมันกินหนอน
เอ
<laughs>
อเฮ็ดข้าวหลาม
เฮ็ดข้าวหลามอ้าวเว้าไปเรื่อยๆ
โอ้ยอันนี้มัน มันจะงอก
เฮ้ยมันคือว่าเป็นลูก
ฮะมันคือบ่เป็นลูกบ่ บ่ได้ติดไมค์เว้าแรงๆเด้ออ้วน
เออ
ไมค์บ่ได้ชาร์จแบต <laughs> โอ้ยใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้ว เออ
หน่อไม้เฮา
หลายหน่อหนึ่งเด้ อีหน่อหนึ่ง
โอ้พี่เต็มเลยกอเดียวก็กิน
อีหน่อหนึ่ง
บ่ทันแล้วพี่น้อง
อีหน่อหนึ่ง
อุ้ย
อืม
เกิดแล้ว ตัวใหญ่แล้ว
อืม
โอ้ยตัวเด็กกระดัก
โอ้ยหมดแดงเอาโหนอนี่ละก่อน
เอามีดฟันเอาเลยบ่
นี่
<laughs> หาเสียมบ่เห็น
มันแข็ง เสียมสับบ่เข้า แข็งแห้งว่ะ
สามหน่อมีแต่หน่อใหญ่
นั่นน่ะ
เออ
นั่นน่ะ
หน่อละโลกว่าอู้มดแดงไฟตัวนั้น
อืม อ่า
อืม
อู้อู้อู้หมดแดงไฟ
เออ
ไฟยุบ คือบ่เอาหมดแดงน้ำมาสู่กับมันว่ะ
อืม
<laughs>
เอาหมดแดงไผ่เนี่ย
มดแดงไฟ
เอาหมดแดงน่ะ
เออ
นี่คือว่าข้าวอิหยังต้อย
ฮะ
กูลอยเขามาเลย มันลอยกูลอยเขามา
ร้อยอีหยังล่ะ
ได้เอาข้าวว่าเนี่ยหนึ่ง
มะพร้าวน้ำหอมบ่
จากแล้วอันหลังขั้นหมอติงหน่อย
นั่น
เอามึงอย่าว่าไปออกอันไหน
มา ลักบักพร้าวเข้ามามาออกคลิปถูกจับได้เจ้า
ว่าลอยเขา บอกแล้วกูไปกูจะเอาหนอมัน
โดนแท้ๆโดนแท้ๆจ้ะ
ที่ไปปลูก
<laughs> มีหลักฐานได้นี่
เป็นหยังล่ะบ่ซื้อเอามาไว้ขายอยู่
บ่ซื้อแล้ว บ่ปีหน้าน่าสิเอาเงินในมือลงทุนกู
เว้ยเจ้าเว้า สิมาเอาเงินนำข่อยลงทุนว่าซั่น
เอาไปปลูกข้าวไหม
<laughs> สิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสิมาอาศัยเงินนำเฮาลงทุนเนาะ
เอา
เว้ยให้เงินให้ลูกไปโรงเรียนก็พอแห้งแล้วนี่ไปกวนกินเก่งไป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 
แบ่งให้ครึ่งหนึ่งที่ละดินนั่นก็สิให้เงินลงทุน
โอ้ยบอกไปเลยอะไร
เอ้า
เออเก็บใส่กระตาลูก
มาเอาเงินไปลงทุนซื้อที่
สิหมกหน่อไม้ ไว้
โอ้ยเอากบตัวนี้มกใส่เด้อ
เอากบหมกใส่หน่อไม้จั่งใดดอกซื้อโครงไก่ไว้มันมันตัวมันจั่งแซ่บโครงไก่มันมันหมกใส่หน่อไม้
ผมกับมกแซ่บคือเก่าหั่นล่ะ
เดี๋ยวน้อยก็ได้เอาออกแล้ว
โอ้ ถือไหวบ่ลูก
ทุเรียนใหญ่แล้ว
ถือไหวบ่
ทุเรียนกำลังโต
โอ้เก่ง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  พายกระตาไปเลยบาดนี้
เล็กน้อยก็กินทุเรียน
นี่
เออ
โอ้ย
อ่ะท่านว่าว่าเดี๋ยวว่างไว้หันก็ลูกท่านว่าว่า
ใหญ่แล้วทุเรียนต้นนี้สองต้นใหญ่แล้ว
คือบ่เป็นหน่วยวะเพิ่นว่า
สองปีสองปี
อ้อไปเบิ่ง
เออ
มันต้นจะนี่เป็นหน่วยบ่เท่า <laughs> เว้ยบ่เฮือนอันพ่อใหญ่น่ะวันที่สิบห้าผ่านมาเลยนี่
ปีหน้าก็ติดดอกแล้ว
ผ่านมาแล้วบ่ได้ไปซ้ำ
อันนี้ไปเนี่ยโอ้ยบักอ้วน พาไปเลย
ไปสวนปูสร้างบ่บ่ได้ไปซอยเปิดเทอมค่าโรงเรียน
เออของกูสอนเนี่ยเขานัดวันที่สิบห้าทุเรียน
พาโรงเรียน
ครับ ปีหน้าจังไปไหม
เพิ่นเอาออกก่อนไปผ่านไปอยู่ปุ๊บ
อันนั้น
พออัน
ฮะ
ออก
บักลำไย
ออกสองงวดเพิ่นมาออกสองงวดแล้ว
เบี้ยบักฮุ่งข้าวหลายแห้งเดี๋ยวสิเอาไปปลูกอยู่นาอีกพี่น้อง
นี่
ตัดเพิ่นมานี่ล่ะ
ก็เป็นเนี่ย
อยู่เรือนมันงำแล้ว
นี่ ก็เป็นอย่างนี้
วันที่
หึ
ก็เป็นอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้
สิบห้าตัวหนึ่ง
อิหยัง
ออกไปอันออกไปงวดที่แรก
เพียกิน นี่เห็นบ่นี่ต้นนี้มันงามนี่
ออกไปแล้วงวดที่สอง
บ่ต้องลกหญ้าออกให้มัน
เขาเบิ่งในคลิปของอีต่อยแหละ เขาเบิ่งแล้ว
อืม
เขามาเอาหลายแหกเขาอะ
บ่
รถจอดไล่สายเลย
พอสร้างบ่
เออบอกสร้างโทษว่าอยู่
บ่
มึงมาแค่วันที่ที่ผ่าออกอีกมันว่ะ
เออบ่ได้ไปซ้ำค่ะ หลานโรงเรียน
เดี๋ยวที่อัน
ไปเอาทุนเอาหยังให้
เดี๋ยวกูว่าอันให้ร้อนจักหน่อยสองหน่วยน่ะ
โอ้ เพิ่นสิให้ซัมพ่อเราสั่งมาให้ไปเนาะ เราสิให้บักทุเรียนมากินจักหน่วยสองหน่วย
เออ
<laughs> บ่ได้ไปจ่อยวันที่สิบห้า
ได้บ่ไปว่ะ
อันนี้ต้นบักไฟ เออว่างไว้ตัวลูกมันหนัก บักไฟปลูกมือเดียวกันกับบักทุเรียน ปีหน้าได้กินหน่วยอยู่บ่จักนี่ ท่านว่ามากินหยัง มากินหมากอีหยัง
มากินบางกินเดียว
บักทั่วบ่
เขาเรียกแล้วมัน
บักทั่วเรียน
ดูเดือด
อยากกินมันเขาเรียกมันก็เหม็นหมด
ไปทายสวนปูสร้างเพิ่นว่าบักหมี่เพิ่นว่า <laughs> เก็บหน่วยหล่นปูสร้างมาหน่วยหนึ่ง
ที่พวน
เว้ยสงสารมันอุ้มหน่อยหน่อยว่ะเดินขึ้นรถเนาะ
เออ กลับมาแม่ต้อยมาซื้อให้กินตัวลิโตนมัน
เออ
กินหลายบ่ได้
เราพากินอยู่ไหนเลย
เออมันพากินหาเลย
อย่าไปกินหลายมันอ่อนได้แล้วตัวเนี้ย
ได้หน่อไม้เลยพี่น้องมื้อนี้ พี่น้องเฮาได้หยังกินแลงแน่น้อ
อีหยังเนี่ย
พ่อใหญ่มีเอากบไปหมกให้กินแหน่
ไม่ว่าคุยขัน
โอ้ยเฒ่านี่
ว่ามีเวลาเลยกู
ไม่ต้อง
เวลากูเฮ็ด
นิสัยบ่ดี
พอกูเฮ็ดงานอยู่กูเมื่อ
นิสัยบ่ดีน้องใส่บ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 ่ว่าซั่น
ก็บอกคำเดียวตัวการเฮ็ดงานเนาะ
ตรงเมืองด้วยบ่ทัน บ่ทันแก่วะ
นี่พี่น้อง
เขาเฮ็ดงานอยู่เฮ็ดจังได
เพื่อนดิไปน้ำมัน
เออให้ปู่หมีถือน่ะลูก
พริกไทย
พริกไทยก็งามงาม
ออกหลายค่ะ
เออ
คือเป็นเตะด่างแท้ว่า
<laughs> หิวเอาน้ำร้านเนี่ยพ่อใหญ่หมีเจ้าก็ได้โอ้ยร้านถือหนักอยู่
โอ้ยมันคือหนักแน่
อืม
มันต้องใช้ชีวิตของคน
ถือหนักเต็มกระตาเลย
เป็นจังไง จังหวัดเนาะ
เอาเยอะบ่หมกอันกล้วยไปปลูกอ่ะ
นี่พี่น้อง
หอมท้อง
งามค่ะ
เอาหรือไม่เอา
ยักษ์ที่ไปปลูกตรงไหน
ว่าเอาสิตัด
เฮ็ด
ไหว
หมกหนอหนึ่งอีกสองหนอเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ แกงหน่อไม้ส้มแซ่บบ่อ้วนมื้อนี้
ว่ายกับปลูก
พูดไปย่างไปทางพุ่นน้ำลุง
น้ำไม่คือว่าเอา
เอ้านัก
ไป
ไปแล้วมันขายเลย
โอ้ยมันก็นอนมันต้น
เออกับพุทธนอละเฮ็ดเลยก้อน
ใส่ สิแจกหน่อกล้วยหอมทองบ่พ่อใหญ่ชัย
เออแต่โทษด้วยล่ะ
ผู้ใดเออผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อพี่น้องเด้อมาขุดเอา
ไปไหนมาเอา แต่พวกมันหลาย
นี่เสียวออกแล้ว เสียวออกจากทุเรียนแล้วจ้ะ ได้หลายหนออยู่ได้นี่
โอ้ยก็หลายแล้วเว้ย
พุ่นก้อนหนึ่ง
กล้วยเล็บมือนางกะ กะเอาได้อยู่กินแซ่บได้พี่น้องนะ
อันนี้จะคล้องไปขยายก่อนเดี๋ยวลงไป
อืม
น่า
หน้าก่อน
ว่าเห็นว่าผ้าอยู่หน้ามึงเว้ยมันงามกูว่าสิ
เจ้าอย่าเลียนแบบคอยนั่นพี่น้องพี่น้อง
บอกกู กูบ่จกข้อง กูเท่รอกระแทกมาจากรถเลื่อนออกมาเลย แล้วกูปลูกบักพร้าวว่ะ พอน้ำกูมีแล้ว
<laughs>
เออเพิ่นเห็นของเขางามที่ละเว้ย
เออ แต่กี้ว่าข่อยผีบ้าเลย ไปปลูกบักพร้าวใส่หน้าบ้านนี้ไปเห็นบักพร้าวข่อยงามบ่สิเฮ็ดนำได้บัดนี้เฮ็ดนำผีบ้าเจ้า
กูเห็นบักพร้าวงาม กูอยากทดสอบมันว่ามัน
เอ้ยนี่
เออเออแม่สิถือเอา
สิงามนำบ่นะ
โอ้ยปลูกกินไว้ซื่อๆก็บ่งาม
บักพร้าวว่าสิไปปลูกแม่เพิ่นก็ลากเข้ามาเด้พี่น้อง
เมื่อบ่ โอ้ย โอ้ยบอกไปเลยนะ
ข้าวก็จักว่าข้าวอีหยังจักน้ำหอมบ่น้ำหอม
สร้างเถอะ น้ำหอมนี่นี่ ของอันมอสติงหน่อยได้นี่เอามา
เออ
เดี๋ยวเบิ่งพาเบิ่งมันมัน
ห่วยอย่าไปเห็นได้
มันเน่าบ่เน่าก็พาเบิ่งตัว
สิไปกล้าเอา ยังอยู่สี่หาหน่วย
เออ
เอาหน่วยหนึ่งข้อ
เดือนหนึ่งไปเบิ่งเทื่อหนึ่งนี่สวนนี่เปลี่ยนไปหลายได้งามขึ้นคักได้บักพร้าวมันงามไวแฮง
กูว่าสิ กูว่าสิไปยังมืออยู่ไปเบิ่งอยู่
ไปเบิ่งติล่ะ
กูเห็นมะพร้าวไปงาบเดียวกูลอยมะพร้าวเข้ามา
ขนาดว่าขนาดว่าข้าวตายขึ้นนี่พยังยังได้ปานนั้น
เออ เบิ่งบักบักทุเรียนคือกันนี่พี่น้องมันสูงขึ้นไวแฮงเดะ
ก็ กูไม่เงินนี่ บ่ได้จกห้องหรอก สิเทเอาหินเข้ามาเทแล้วก็เทออกมาเลยปลูก
อืม
อันนี้ก็เฮ็ดตามแต่เยิ่มได้แต่ยังไงอยู่
เลย
เออบ่มีสูตรมีหยังดอก ปลูกแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนี่ล่ะ
ก็ดีเรื่อนนี่แหละ
สิเอานี่ออก
ข้างนอกก็ได้ขาย
งามันออกมาทางนี้มันตรงขึ้นเบิดเลยมันมันดันเลย
อย่าไปเป็นงาน จะไปเอางานมันออกเลย
อืมผู้ใดอยากได้ไปปลูกไว้กินก็มาเอาเด้อพี่น้องเด้อหน่อมันกล้วยหอมทองแซ่บอยู่
ละนอสองนอ
อืม ให้ฟรีมาขุดเอา
เอาหลายบ่ได้
ผู้ละหน่อสองหน่อ ปลูกไว้คราวเดียวเนาะพอเตมันก็แตกหน่อแตกอันนี้ออกมันแตกไว
แตกไว้คือหยังนี่
มาพากันชมสวนพี่น้องค่ำมาแต่ยังกินแลงแน่น้อผู้ใดก็ได้คอมเมนต์ได้เด้ออยู่บ้านนอกเฮาก็กินส่ำนี้ล่ะจ้ะยามนี้
สวนหลังบ้าน
หน่อไม้แหน่หนูแหน่กบแหน่ปลาแหน่ <laughs> กินอาหารในเรือนเฮานี่แหละ
อุ้ยขาดเห็ดกิน
นอกจากว่าขี้คร้านบ่ทอดไข่
ขาดลูกเดียว
<laughs> ขี้คร้านแล้วก็ทอดไข่ง่ายๆ
ขาดลูกเดียว กับพี่น้องอยากมากครับมาเทละมาสุรุ่มกันเนาะมาเรื่องเบิ่งสวนเขาก็สิเลี้ยงนี่ดอกกบปลากับมีอยู่
เออซอยน้องแหน่ติล่ะเออฮู้เว้าแหน่
เออ เฮ็ดให้กินอยู่ ไม่มันก็แม่นตัวละเนาะ
มากกับซื้อที่นะ
<laughs> พ่อใหญ่หมีก็มีไก่อยู่
เออ
ยังสิมากกับซื้อที่มานำ
อยากกินไก่ก็มีไก่มาให้กินอยู่
เออ
อยากกินกบก็มีกบอยู่นี่
เออบ่อึด
มาสมสวน เบิ่งสวนเขาเป็นยังไงอยากได้นอกกล้วยนอกหยังก็เอาไปที่ล่ะ
เออ <laughs> บัก
เออผู้ใดนอสองนอแต่เอาหลายมันก็บ่มีแล้ว
เออ ปีทางปีก็มีอยู่เดะ กล้วยงามดีอยู่ดินถมใหม่
อุ้ยขนาดบักข่อยยังลอยเขามาไปเห็นบักข่อยอยู่ต่อยเป็นงานแง่
วันนั้นสิลงทุนเฮ็ดสวนเนาะ
สิลงทุนเฮ็ดสวนก็อาศัยเงินนำน้องได้เดียวนี่
ร้อยร้อยได้หน่วยเดียวได้ร้อยได้ปีละหน่วยปานใด
น้องก็ขายของบ่ดีดอก <laughs>
เราบ่เอาบ่กล่าว
แบบนี้เหรอ
นี่มีหน่อพอได้อยู่เดะพี่น้องหลายเหงาอยู่ทางนี้ก็ได้อยู่นี่
เอากระสอบไปใส่ครับ
มันกินแซ่บกล้วยหอมทอง
มันก็บ่สูงเลยครับนี่
เออ
หมาก
มื้ออื่นเอาขาตั้งกล้องไปนำเดี๋ยวมื้ออื่นสิไปหาเห็ดบุญทลิกอีกวันเสาร์
ออกไม่อยากอิน
สนับสนุนให้คนเกี่ยวหมาก
<laughs>
เพราะได้จะเป็นหน่วยเพราะได้มีรายได้แน่
เออ
หมาก
นี่ล่ะ
ใกล้แล้วล่ะ อยู่หน้ากระปลูกบักหลายหนึ่ง
ปลูก ปลูกไว้ทิมๆแนวมันดูแลง่ายๆ บักหมากพี่น้อง เพื่อได้ขาย
นี่หน่วยก็เป็นหน่วยสวย
จ้ะ
เน่าเด้อ
เอาถือกระตามเนี่ยพ่อใหญ่ชัย นี่
กำลังเขียวขึ้นถือปุ๋ย
เอาน้ำตำบักหุ่งมาเทใส่อั่นกระถางบักนาวไว้ มันก็ เกิดกระถางนั่นก็เป็นบักพริก บ่ได้ถิ้มจักอย่างดอกพี่น้องเศษอาหารในครัวเรือนนี่ นี่ บักพริกเกิดมาก็งาม ถ้ามันเกิดเองแล้ว ก็บ่มีแนววนมัน ถ้าปลูกแล้วมันบ่ได้กินเต็มที่ดอกจ้ะ มีแต่แมง เป็นนำมือดอกคือ เป็นนำมือหรือเป็นนำเจ้าของบ่ดูแลเต็มที่บุนี่ ปลูกไว้ก็ถิ้มไว้ นี่ ก็เป็นหน่วยให้กินอยู่ดอกพี่น้อง พอบ่ได้ซื้อเพิ่นกิน นี่ ซื้อก็ ย้านสารเคมี พ่อใหญ่ชัยตัดหญ้าออกให้แปลนออกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวไปต้มหน่อไม้หมกไว้ก่อนพี่น้อง หมกหน่อไม้ใส่โครงไก่ มันๆแซ่บๆกินกับข้าวเหนียวร้อนๆขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้
ใส่ถุงไหนของแท้
ใครอยากได้หน่อกล้วยก็มาแวะเอาเด้อจ้าเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า
นี่นี่พันนี่ร้อยหนึ่ง